บอกจะไปกินน้ำบอกจะไปกินน้ำแต่ตาที่แล้วกูยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เออ
เอาเอาเอา
กูคอแห้งตายก่อนใช่ไหม
อาบน้ำ
เอาน้ำกับกูไหม
เออ
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเราอยู่ในทีมเดียวกับโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
อะไรวะ
ไหนวะเฮียโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
I am Iron Man
เอ้ยแต่กูนะเน็กนะอย่าอย่าหาว่าน้าสอน
มึงฟังกูนะ
อะไรวะ
อย่าหาว่าน้าสอน
อย่าสอนสอน
<coughs> มึงรู้อะไรไหม
ไม่รู้
ว่า
นะครับผมมีเรื่องจะปรึกษานะ
มีอะไรว่ามา
คือควยผมเล็กต้องทำยังไงครับ
มึงฟังกูนะชิ อ่านที่
<laughs>
คุยเลย
มึงไปเล่น TikTok เลย
เอ
ไปเล่น TikTok ไปดีก้ว่า
ย
เฮ้ยเล่นฟงเล่นเฟซอะไรไอ้มาร์คไอ้มาร์คมัน scam ข้อมูลมึงหมดแล้ว
เออ
เออ
เราไปขาย
เออ
กูโดนละ
แน่
เหี้ยโดนเอาข้อมูลไปขาย
อืม เออ
เอาข้อมูลกูไปขายไม่ได้ทับสมัครไอ้เหี้ย ให้ฟรีเขายังโกรธเลยเหี้ยกูบอกเลยเอาข้อมูลกูไป
มึงฟังกูนะชิน
ไอ้สัส
ไอเวน
ว่ากูจะติดกำแพงเลย เอ้ยนี่นี่มีเครื่องปั่นไฟอยู่นี่ ไอ้โอเคตอนนี้กูไม่ได้เอาของอะ
ลีเจียนแน่เลย
ใช่เหรอ
ไม่รู้เดาด่านนี้มันลีเจียน
เออตอนนี้ตอนนี้กูไม่ได้เอาของมานะเนี่ยเดี๋ยวโดนตีจะได้จะได้ไม่หาว่าโอ๊ยมันเอาของตกมา
โอ้ยทำบงทำบูน
ทาโบทาโบ เดเลเดเล
นั่นไงนั่นไง
มึงฟังกูนะชิน
ฟังกูนะกูไม่มีประตูแล้วกูเดินติด
Bruh. ไปไปไปนั่นเน็ก
แล้วมึงโดนตบ
ไอ้เน็กไอ้เน็กไปไอ้เน็ก
ไอ้เด็ก
โอ้ยเฮียไม่เอากูเลยนี่หว่า
สวัสดีครับผมไมเมกเด็กนะครับ
สวัสดีครับผมไมเบเน่นะครับ มันเอากูอีกแล้วครับ
เอากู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 
เออ
วนๆออกขี่ขี่ออกขี่ออกเครื่องเดี๋ยวไปไอ้ปั่นเครื่อง
เออ ไปเลยน้องไปไกลๆตีน ไอ้น้องไอ้น้อง
เออ ไปรับช่วงต่อดิ ย่อย่อ
นี่นี่นี่ไอ้น้องไปเอามันเลย
เออ
เฮ้ยเราโคตรเป็นทีมอ่ะเราโคตรทีมเวิร์ก
เออมึงมาฮิวกูที่ชิน
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ไอชินกูอยู่อนุบาลเนี่ยลงมาข้างล่างดิ
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างเนี่ยกูเห็นมึงอยู่เนี่ย
อ๋อ กูมึงอยู่ในห้องไง
มา
โอ้
เนี่ย
แล้วจะตะคอกเพื่อนทำไมเพื่อนไม่รู้แล้วใครโทรมาครับเนี่ย อะไรนะ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไม
อยาก
โอ้ยตานี้โคตรคอนเทนต์เลย
เออ
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ถ้าถ้าไม่รอดนะกูไม่ลง
เอ้าเอาเอาช่วยเพื่อนก่อน What the
ตะปัก เปิร์กควยนี่โคตรดึกดำบรรพ์เลย
ชิโมชิ
มึงฟังกูนะลีออน
โมชิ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 มันมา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 ไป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 
หลังกู บังหลังกู บังหลังกู กูอยากทำกูอยากทำ
อย่าหาว่านาจูบ
อย่าหาว่านาสอน ไอ้เหี้ย
กูจะใช้สปินเบิร์ดมันจะเอากูน่ะมันเอากูเลยไอ้กิน เว้ยแล้วกูตาย แล้วกูตายในชิงแล้วกูตาย ควาย ช่วยหน่อยมุ้ย
อะไรวะ
โอ้ยกูขันหลังเลย โอ้ยมันกลับมาซ้ำกูโอ้ย
อะไรมาเดี๋ยวรับพวก
อปตะคาม
มันจะเอากู มึงไหม
ใช่ ไม่เอามึงอ่ะไปละ
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่ตรงกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันเอากูมันเอากู
ดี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  ดีจะลงมาชั้นอนุบาล <laughs> เออ แตกเลย
กูกูเสียสละให้สลัน
โอ้ย thank you มากเลย
ก็ได้ ทีเดียว
ขอบคุณจักกี้
ทีเดียว แค่เฟสเดียวกูเสียสละให้น้าได้
ขอบคุณนะจักกี้
เกือบตายแล้วเพราะฉะนั้นแหละ
มันมา
ขอบคุณมากๆจักกี้
มันมาช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย
เราโคตรขอบคุณนายเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีคำไหน จะบอกนอกจาก คำว่าขอบคุณว่ะ
นอกจาก
อีหลี
ขอบคุณครับคุณครู
เออ ไงเอาใคร
เอาชิ้น
เอาชิ <coughs> โอ้ย ไปรอให้
ตามไหม
รอให้ ตามตาม ตามตามติดเหนียวหนึบ
ซิกก็อยู่ในมือมันจะซิกก็ธรรมดามันก็ซิกก็เป็นรากระซิกก็เป็นสตาร์
รวมแม่กัญชารวมไม้ที่ติดยา
ฮิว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 
รวมไม้กัญชา เอาเลยเหรอเดี๋ยวมันจะกลับมาซ้ำมาดี
ไปซ้ำหรอกมันไล่ Jashin อยู่
โอ้ยมันบังทางกูเล่นไม้เลย
กูยังกูยังไม่รู้เลยคำสาปอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
คำสาป ผีกองกอย
หุย อุ้ยกันไม้ด้วย
เฮ้ยกั้นไม้กั้นไม้คำสาปกั้นไม้เดี๋ยวกูรอส่องไฟให้ชินเลย
กันไม้ด้วย โอ้ยแม่งเอ้ย
มันคือกำลังจุดปูน
ไง
แฟชั่นอากาศหนาว
มา ดู จะเลือกใครมันต้องเลือกชินอยู่แล้วครับผม นี่ไงเอากูไงไอสัตว์ เหี้ยหน้า
เฮ้ยสลันมาแล้วมาแล้วเรามาแล้วสลัน
หน้าหี
มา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 ทางนั้นแหละมาทางนั้นแหละทำถูกแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาดิเฮียมาดิเฮียมาดิเฮีย เอ้าไปไหนแล้ว
แค่แค่ไอ้น้องแตะแค่แค่แค่ไอ้น้องแตะแค่ไอ้น้องแตะ
โอ้ยเดี๋ยวกูฮิวเองจักกี้มาฮิวให้หน่อย
มันไปเอา มันเอาโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
มาฮิวให้หน่อย เฮ้ยจักกี้
สลันอยู่ไหนวะเอาเอาอยู่นู่นเหรอ
หลัง
ไม่รู้
<laughs> ไม่ได้จากจากข้อนะโอ้ย
โอ๊ย
จักกี้ จักกี้ ไม่ได้จากจากข้อนะ
ตะลัง
ช่วย
ตะลัง
แจ็คกี้แจ็คกี้กูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแจ็คกี้มึงมาบอกกูมึงมาบอกกูชิบหายแล้ว โอ๊ยกูจะตายวันตายคืนแจ็คกี้กูจะตายวันคืนว่ะ
เฮ้ย มึงต้องห้ามให้สลันตายนี่คือภารกิจ
นี่คือภารกิจ
อยู่ก่อน
มันมันมันจะตามกูอ่ะ
ชินชินชินมึงเจ็บอ่ะมึงมึงไม่เจ็บอ่ะมึงไม่เจ็บอ่ะมึงไม่เจ็บอ่ะ โอ๊ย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 
มันจะตามกูอ่ะ
ไปไปไปช่วยไปช่วยเพื่อนมึงไป
กูหลอนไปเองมั้ง มาช่วยที ช่วยทีชิน
ไปเปิดประตูดีกว่าไป
มาดูนะมาดูการแข่งขันตานี้ เอเสียงโคตรดังเลย บอกกู
ลีออนอยู่ Jashin เปิดประตู
ไปไปไปเปิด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 
ไม่เป็นไรตอนเช้าตอนเช้าเขาไม่ว่าหรอก ปกติ
แฟชั่นอากาศหนาว
เย้ย
มันเฝ้าแน่เลยว่ะถ้ามันเอาลีออนเนี่ย
นั่นไงมันเอาลิ้นอยู่เนี่ย
มึงเห็น มึงเห็นอะไรในมือไหม
เราต้องไปช่วยลีออนนะ Jashin
มึงเห็นอะไรในมือไหม
เออ ไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ย
Jashin ไปเปิด
โอ้แล้วยัง
ไปเลยเหรอ
ประตูเลย
ไกล
เฮ้ย เพื่อนมึงนะเว้ย
ไม่ใช่เพื่อนกูอะเพื่อนกูตายไปแล้ว
ไม่มีโนวัน
เพื่อนกูเว้ยนี่เพื่อนกู
เออไม่มีโนวันไม่มีโนวัน
เหี้ยกูเหี้ยอะไรอะมันดิสัตว์
บล็อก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 
กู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 
หลุดไม่หลุดไอ้เหี้ย
กูรอช่วยเลยมันจะดึงหลังกูไหมเนี่ย
ดึงดิ
ตีกูดิ
โอ้ยมันเทนะจักกี้เดี๋ยวมึงก็ตายหรอก
ไปจิน
เอ้ยสวย
เอ้ยไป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 
เย็ดแหนมว่าไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูตายตลอดเลย
เปิดประตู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 
เนี่ย เท่งว่ะ
ไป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 
ไปไป
ไปไปไป
โอ้มันยังจะเอาลีออนอยู่เว้ย
ไปไปไป
มึงก็ออกประตูดิ
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
บักว่า
ทีมเวิร์ก
ชินมันไปใส่ล่ะ
นี่ไง โอ้ยังมีมีมาฮิวมาเฮาอะไรอีก
Let's go.
บอกหมาให้กูนี่แหละ
เฮ้ยเจอท่อเจอท่อมันเจอท่อมันเจอท่อท่อท่อ
เอาลงดิ
โอ้ยลูกพ่อแม่
เอา
เอา เอาบักงัวมึง
เอาเรามาทำอะไรอ่ะ
เอาวันนี้
คน
โอ
โอ้ยแล้วมัน้โจกวนหาพ่อมาที่กูตบเกียนแตกเลยมึงมึงอะบักโง่
ย
เอาก็ไปสิ
หน้า
กูสายช่วย
จะไม่แงนพ่อมึงอะตรงนั้นน่ะ
นี่กูสายช่วยมึงปฏิเสธกูอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
โอ
ยมันไม่เห็นหรอกบักงัว
้
โอ้ย มอง
เอาแล้วก็มามอบ สม
ควาย